ปรีชาช่างปากเก้รับงานขัดพื้นไม้ปากเก้บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง95%ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาด,นดงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชนานาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตร,รฐานผลงานคุณภาพ ติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ ติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788สำนักงานร้านช่างปรีชาปากเก้เลขที่109ทับ388หมู่1หมู่บ้านทัญพญฤกษถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110